ห้องครัวของเรา มีอาหารมากมาย แต่ละอย่าง อร่อยกันทั้งนั้น มุมนั้นก็มีข้าวซอยไก่ น้ำพริกอ่อม แคบหมู มุมนี้ก็มีส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก้อยกุ้ง แล้วก็มุมนั้น ลาบหมูน้ำตก แล้วก็ข้าวเหนียว ยังมีอาหารทะเลสดๆ ดีจัง บ้านเรามีของกินครบทุกอย่าง ทั้งของคาว ของหวาน ผลไม้ รสชาติอร่อยอร่อยกันทั้งนั้นเลย ดูสวนบ้านเราสิ ใหญ่จังเลย ไกลสุดลูกหูลูกตา มีทั้งสวนผลไม้ สวนผัก ไร่นากว้าง สวนนั้นก็สวนลำไย สตรอเบอรี่ สวนนั้นก็ทุเรียน มังคุด เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ แล้วก็ยังมีสมุนไพรไว้คอยรักษายามเจ็บป่วย ดีจังที่บ้านของเราไม่ต้องเสียเงินซื้อจากนอกบ้าน อยู่ในบ้านของเราก็มีครบ มีหลายชนิดให้เลือกมากมายเลยทีเดียว นนไง สวนดอกไม้ของบ้านเรา มีอะไรสวยๆงามๆเยอะแยะเต็มไปหมด แม้แต่ชาวต่างชาติก็ยังมาเที่ยวชมบ้านของเรา สวนบ้านเรานั้นสวยงาม มีทั้งทุ่งดอกทานตะวัน ทุ่งดอกบัวตอง ทุ่งดอกกระเจียว สวนปากบ้านเราก็สวยเขียวขจี ดูแล้วสบายตาอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกชุ่มชื่นอย่างไงอย่างนั้นเลย มาถึงห้องรับแขกบ้านของเรา เอ๊ะ ดูยังไงก็หรูหรา ทั้งมีเอกลักษณ์ มีความโดดเด่น ใครผ่านไปผ่านมาก็อยากจะแวะมาเยี่ยม แวะมาพัก ที่ห้องรับแขกบ้านเรา ว่าไปแล้วนะ ก็เหมือนกรุงเทพ ที่เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย อุดมไปด้วยแหล่งอารยธรรมน่าสนใจมากมาย สถานที่ที่คอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ใครผ่านมาก็ต้องแวะเข้ามาชม สวยงามสุดๆไปเลยนะห้องพระบ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะบูชามากมาย บ้านเราไม่เหมือนใคร เพราะบ้านเรามีวัดอยู่ในบ้าน ทั้งวัดพระแก้ว วัดอรุณ วัดโพ วัดบวร วัดระฆัง วัดที่น่านับถืออีกมากมายเลย ก็เหมือนกับที่ใครๆเขาว่ากันแหละว่า บ้านเรานั้นเป็นบ้านเมืองพุทธ แถมบ้านเรานะยังมีพระบรมสารีริกธาตุให้คอยสักการะบูชาอีกด้วยบ้านเราไม่ใช่แค่สวยงามน่าอยู่นะ แต่บ้านเรายังมีรั้ว รั้วที่คอยปกป้องจากพยานอันตราย รั้วของเราช่างแข็งแรง อดทน กล้าหาญ และที่สำคัญยังเข้มแข็งมากเลยทีเดียวนั่นไง พี่ชายของเรา บ้านเรานั้นยังมีพี่ชายที่คอยดูแลเรา ให้บ้านของเรามีแต่ความสงบสุข ใครที่คิดจะมาเป็นผู้ร้ายแล้วก็ พี่ชายเราน่ะ ปราบไม่มีเหลือบ้านเรามีคุณลุงที่ธำรงซึ่งความยุติธรรม คอยช่วยเราตัดสินปัญหา เรามีความทุกข์เมื่อไหร่ หรือมีปัญหาอะไร คุณลุงท่านนี้แหละ ที่ช่วยเราในการตัดสินคลายปมปัญหา และให้บ้านของเรามีแต่ความยุติธรรม คุณอาบ้านเราไม่เหมือนใครนะ เพราะคุณอาจะมีหน้าที่คอยดูแลทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจของคนในบ้าน ให้เติมพลังเต็มร้อย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายมีแต่ความแข็งแรงกำยำตลอดเวลา อืม เวลาเราสงสัยอะไร เวลาเราจะทำอะไร หรือแม้แต่เวลาเราไม่เข้าใจอะไร เราก็มีพี่สาวที่แสนจะน่ารัก คอยมอบความรู้ ส่งต่อวิทยาทาน เป็นเหมือนครูประจำบ้าน คอยอบรมสั่งสอนหนังสือหนังหา ให้เรามีความรู้ เพื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา นำพาบ้านของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปไง เอาล่ะครับ บ้านของเราก็อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความรัก ความสมัครสมานสามัคคีของสมาชิกครอบครัวภายในบ้าน เช่นเดียวกับประเทศไทยของเราที่ทุกคนเปรียบเสมือนสมาชิกหนึ่งของครอบครัว ที่อยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น มีพ่อ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีแม่ คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพี่น้อง คือพวกเราผองไทยทั้งชาติ พวกเราทั้งนั้น ที่จะทำให้บ้านเมืองของเรา น่าอยู่ น่าอาศัย ทุกคนล้วนมีส่วนร่วม รวมพลังด้วยสองมือของเรา ก้าวต่อไปเพื่อการพัฒนา ให้เมืองไทยน่าอยู่ด้วยกันนะครับ